สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ ควายกำลังกินหญ้า <laughs> เอาเช้านี้ครับ เข้าไปแล่นงานคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาทางอำเภอหนองสองห้องครับ คือเก่า มาร่วมกับทีมงานผู้ใหญ่ประเสริฐครับ คือเก่า ช่วงนี้ยังอยู่กับทีมงานผู้ใหญ่ประเสริฐ อำเภอหนองสองห้องนะครับ ยังบ่ทันได้ไปไสนะครับ แต่ว่าก็ที่อัศจรรย์ก็อีหลีก็ช่วงนี้ก็คืออากาศครับ สุดยอดครับ แต่ละมื้อนี่ <laughs> โอ้ย แต่เข้าเมษามานี่ครับ โอ้ย อากาศทะลุ 40 องศาว่าแม่นทุกมื้อนะครับ แต่วันที่ 5 6 7 8 มื้อนี้วันที่ 9 นะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ สำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับ เอา พี่น้องลูกหลานผู้ที่ไปเฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ทางต่างจังหวัดก็สิมีโอกาสได้หยุดยาวครับ กลับบ้านกลับภูมิลำเนานะครับ เอา จั่งใดก็ฝากเตือนเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ผู้ที่มีรถส่วนตัวนะครับ ก็ตรวจเช็คสภาพรถให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนออกเดินทาง พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ที่สำคัญก็คือ เรื่องดื่มแอลกอฮอล์ล่ะครับ อันนี้ก็ได้ขับรถได้เดินทางก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลก็ได้ออกเป็นกฎหมายใหม่บ่ครับ ได้ยินทางสื่ออยู่นะครับ เมื่อวานนี้ว่านะครับ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถนะครับ มีความผิดนะครับ มีความผิดนะครับ อันนี้ก็ฝากแจ้งเตือนพี่น้องผู้ที่เดินทางนะครับ แม้กระทั่งผู้โดยสาร ผู้หยังนะครับ ที่อยู่บนรถนะครับ ถ้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว ถือว่ามีความผิดนะครับ มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ทางรัฐบาลเพิ่นก็ออกมาตรการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอา เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ มื้อนี้หน้างานสิไปอยู่จุดใดของอำเภอหนองสองห้องนะครับ กำลังเดินทางสิเข้าไปบ่อดินพุ้นแหล้วครับ เอา ติดตามชมครับ ครับก่อนที่ ไปบ่อดินก็ จอดซื้อ แนวกินก่อนนะครับ ร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีนี่แหละครับทางเข้า อำเภอหนองสองห้องนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆอยู่ เขตเทศบาล ตำบลหนองสองห้องครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับรถอาจสิบ่หลายนะครับ บ่หลายคือช่วงเปิดเทอมนะครับ ก็เป็นอำเภอที่ บ่มีขนาดใหญ่ปานใดนะครับบ่คือทางอำเภอพลนะครับ กำลัง เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่นะครับ เข้าสู่เขต ตลาดอำเภอหนองสองห้องนะครับ ตรงไปนี่ก็ไปทางอำเภอ ปะทายอำเภอพุทธไธสงพู้นล่ะครับ ตรงสำหรับเส้นนี้นะครับตรงไปทะลุไปพู้นเลยนะครับ ไปสุรินทร์บุรีรัมย์ไป นครราชสีมาได้ครับสำหรับ ทางเส้นนี้นะครับตรงไปนะครับ มี ถ้าเปรียบเทียบกับ อำเภอ เมืองพลบ้านไผ่นี่ ยังถือว่า ยังสู้บ่ทันได้นะครับ นี่ครับรถทีมงานคันหนึ่งแล่นคือแล่นกลับไปทางนั้นเนาะนะครับ เอาเดี๋ยวบัดนี้สิแยกเข้าไปทางบ่อดินนะครับในบัดนี้ เส้นนี้ก็ไป ทะลุอำเภอเปื่อยน้อยพู้นล่ะครับ แม่นมาทางนี้บ่น้อครับ <laughs> เฒ่าแก่แจ้งว่าแล้ว ไปเส้น นาเชือก เปื่อยน้อยพู้นล่ะว่าซั่นว่า นี่ครับเส้นที่ไปอำเภอนาเชือก อำเภอเปื่อยน้อยก็ได้นะครับเทศบาลตำบลหนองสองห้อง เอาเดี๋ยวโทรสอบถามเฒ่าแก่นะครับว่าบ่อดินไปทางใดนะครับ มาถึงบ่อดินแล้วนะครับ ยายเขียวกำลังใส่ดินนะครับ เป็นลอกนาอีกแล้วนะครับ หน้าดินทรายอย่างงามเลยครับ กำลังใส่ดินครับ ดินลอกนานะครับ ดินทรายอย่างงาม หม่องเทก็ว่าอยู่บ่ไกลดอกครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ใส่ดินเต็มแล้วก็ไปครับบัดนี้ นำก้นพ่อใหญ่เขียวทันบ่น้อครับ <laughs> ยังบ่รู้จักหม่องเทนะครับ ว่าเฒ่าแก่ว่าอยู่บ่ไกลว่าซั่นครับว่า มาบ่อนี่เป็นบ่อดินทรายนะครับ หน้าดิน โอ้ งามครับ ดินทางนี้ บ่มีเอียดนะครับ บ่มีดินเค็มนะครับ ทางนี้ ลงไฮ่นา เอาเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อเผยแพร่ถึงอาชีพขับรถหกล้อรับจ้างขนดินนะครับ ขนดินถมดินถมที่นะครับ เป็นอีกหนึ่งสาขาอาชีพครับ เอา ดับซ้ำนะครับ ลืมเปลี่ยนเกียร์ <laughs> คาแต่เว้านะครับ โอ้ย คาที่ดูยกห้วย แล่นนำคูห้วยไปเลยนะครับ ปลูกต้นยูคานะครับ ส่วนนี่เพิ่นยังบ่รู้ชัดเจนนะครับว่าขึ้นเป็นบ้านอิหยังนะครับ <laughs> ก็บ่ได้ถามเฒ่าแก่ว่างั้นก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ นะครับ บ่ไกลอีหลีนะ เห็นรถเฒ่าแก่จอดอยู่หั่นแหละครับ โอ้ นี่ครับ หม่องเทมาเห็นแล้ว เทบ่ไกลนะครับ มื้อนี้ประมาณ 800-900 เมตรนี่แหละครับ จากบ่อดินมา นี่เขียวเทเรียบร้อยแล้ว ต้องได้ถอยหลังเข้าไปเทแล้วครับนี่ นี่ครับ หน้างาน เอา เดี๋ยวเขาไปเทดินกันครับ นี่นะครับ หน้างานมื้อนี้นะครับ ถมสระไปครึ่งหนึ่งนะครับ ถมแปลงอีกนะครับ ประมาณนี้ครับ ก่อนที่จากกันคลิปนี้นะครับ ก็เก็บบรรยากาศสองฝั่งถนนในเขตตลาดอำเภอหนองสองห้องมาให้ชมครับ นี่แหละครับ ก็ในช่วงยามมื้อแลงก็สิคึกคื้นจักหน่อยนะครับ ช่วงคนกำลังหาอยู่หากินนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าตึกใหญ่ๆ ก็เป็นโรงพยาบาลหนองสองห้องนะครับ ติดกันฝั่งทางนี้ก็เป็นที่ว่าการนะครับ ที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องนะครับ นี่นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดชม การติดตามรับชมนะครับ ชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ